ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของวิอาญาหนึ่งมารุยกันต่อในเรื่องของผู้เสียหายนะจ๊ะว่าเฮ้ยไอความผิดแบบเนี้ยใครเป็นผู้เสียหายบางคนบอกโอ้ยพี่หมอหมูหมูมันจะไปยากอะไรล่ะครับเออความผิดฐานหมิ่นประมาทไอคนโดนหมิ่นประมาทนั่นแหละก็เป็นผู้เสียหายความผิดต่อชีวิตเช่นไอคนในชั่วมาตีหัวในหล่อในหล่อนั่นแหละก็เป็นผู้เสียหายถ้ามันเป็นความผิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากนะครับแต่ความผิดฐานพรากผู้เยาว์ล่ะเออใครเป็นผู้เสียหายจ๊ะเนี่ยผู้เยาว์หรือเปล่าหรือว่าผู้ปกครองอ่านี่ก็ต้องไปดูกันนะจ๊ะแต่อย่าลืมนะจ๊ะขอให้กลับไปทบทวนเรื่องนี้ให้ดีนะครับว่าเฮ้ยใครเป็นผู้เสียหายคนนั้นมีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญานะถ้าราษฎรเท่านั้นเป็นผู้เสียหายราษฎรเท่านั้นก็เป็นผู้มีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญานะครับนะถ้ารัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายรัฐเท่านั้นก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญาถ้าทั้งรัฐและราษฎรเป็นผู้เสียหายก็ทั้งรัฐและราษฎรเป็นผู้มีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญานะครับนะแล้วในแต่ละอันมีความผิดอะไรบ้างอ่ะพี่หมอพูดให้ฟังหลายครั้งแล้วเนาะก็อย่าลืมไปท่องจำกันแล้วกันนะครับนะหลักๆที่อยากให้ท่องก็คือความผิดที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวเนี้ยเราจำเป็นจะต้องรู้เลยนะจ๊ะต้องท่องให้ได้นะครับกับความผิดที่รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายอันนี้ก็ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยเนาะส่วนอันนี้จะเป็นความผิดที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะความผิดที่เหลือเลยก็ไม่ต้องท่องพวกนี้นะครับนะก็ท่องในเรื่องที่ว่าไอ้พวกนี้ละกันเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองมันก็ต้องเป็นสามนะจ๊ะอ่ะโอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมารู้กันสักนิดหนึ่งแล้วก็ข้อสอบก็ออกด้วยก็คือไอ้ความผิดแบบเนี้ยราษฎรคนไหนที่เป็นผู้เสียหายในกรณีของรัฐเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าความผิดนี้เนี่ยรัฐเป็นผู้เสียหายอย่างไรเสียเนี่ยนะฮะก็มีอยู่รัฐเดียวฮะก็คือประเทศไทยเป็นผู้เสียหายใช่ไหมจ๊ะรัฐไทยเป็นผู้เสียหายเนาะเพราะนั้นเนี่ยรัฐขั้นก็เป็นผู้เสียหายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นความผิดจราจรทางบกความผิดฐานยาเสพติดอาวุธปืนอะไรเงี้ยมันไม่ต้องไปนั่งแยกไงว่าเฮ้ยความผิดฐานจราจรทางบกเนี่ยกระทรวงอะไรฮะกระทรวงคมนาคมเป็นผู้เสียหายเหรออะไรเงี้ยมันไม่ต้องแยกไงจ๊ะมันรวมๆใช่ไหมจ๊ะแต่ในกรณีของราษฎรเนี่ยมันจะต้องมาดูว่าเฮ้ยแล้วราษฎรที่มาฟ้องเนี่ยถูกคนหรือเปล่าเพราะว่ารัฐเนี่ยมันมีรัฐเดียวใช่ไหมจ๊ะยังไงก็ฟ้องในฐานะรัฐนี่แหละไม่มีปัญหาแต่ราษฎรเนี่ยเฮ้ยยูเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ยูไม่ใช่ผู้เสียหายยูมาฟ้องในศาลยกฟ้องนะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับเช่น ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยเป็นความผิดที่จริงๆแล้วเนี่ยหลักการก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับนะโดยหลักการแล้วเนี่ยเราก็มักจะเข้าใจว่าเฮ้ยตัวเจ้าของทรัพย์นั่นแหละที่เป็นผู้เสียหายเช่นเฮ้ยกรณีที่มีการลักทรัพย์กันเนี่ยนะฮะตัวเจ้าของทรัพย์นั่นแหละหรือผู้ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทรัพย์นั่นแหละเป็นผู้เสียหายแต่คำถามคือว่าเอ้ยแล้วกรณีผู้ยืมล่ะ ผู้ยืมจะเป็นผู้เสียหายไหมจ๊ะเนี่ยหรือไอ้กรณีที่มีการให้เช่า <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเช่าทรัพย์หรือว่าเช่าซื้อนี่หนักเลยนะเช่าซื้อเนี่ยเอ๊ะผ่อนไปแล้วห้างวดสิบงวดเนี่ยแล้วใครจะเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยจริงๆคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์อยู่ก็คือผู้ให้เช่าซื้อใช่ไหมจ๊ะแต่ผู้เช่าซื้อเนี่ยในฐานะผู้ครอบครองใช้สอยทรัพย์เนี่ยเออจะเป็นผู้เสียหายด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะเออนี่ก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้เราสับสนกันสักนิดหนึ่งนะครับเนาะหรือว่าความผิดที่เป็นความผิดเกี่ยวกับการใช้เช็คเนี่ยอันนี้ออกข้อสอบบ่อยมากๆจะต้องรู้ให้แม่นให้ชัดเลยนะครับเนาะ หรือความผิดฐานพรากผู้เยาว์อ่ะพี่หมอก็พูดได้ฟังไปแล้วนะซึ่งมักจะมาคู่กับความผิดฐานขอขอกทชรหรือความผิดฐานเกรฟเนี่ยนะครับหรือว่าความผิดฐานอนาจารเนี่ยนะครับนะกับในเรื่องของการความผิดฐานอื่นซึ่งข้อสอบไม่เคยออกเช่นฐานแจ้งความเท็จนะฮะปลอมเอกสารหรือว่าความผิดฐานอื่นนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้รายละเอียดก็ลองไปอ่านในหนังสือของท่านสหรัฐดูนะครับมีเยอะมากฎีกาเต็มไปหมดนะอ่านไม่ไหว เอาเป็นว่าเราเรียนกันในระดับของนิติศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเราก็รู้ประมาณนี้ไปก่อนละกันเมื่อไหร่ไปเรียนในระดับเนนะหรือว่าใครจะไปสอบผู้ช่วยไปสอบอัยการเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะในเรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยมี keyword ให้เข้าใจง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็นความผิดอันยอมความได้เช่นความผิดฐานยักยอกฉ้อโกงทำให้เสียทรัพย์หรือบุกรุกก็แล้วแต่ ทั้งเจ้าของกรรมสิทธิ์และผู้ครอบครองทรัพย์ย่อมเป็นผู้เสียหายทั้งคู่เพราะฉะนั้นทั้งคู่ย่อมสามารถที่จะฟ้องร้องและร่วมได้โอเคไหมโอเคไหม keyword ง่ายๆเลยนะจ๊ะเช่นความผิดฐานอะไรจ๊ะทำให้เสียทรัพย์เนี่ยสมมุติว่าพี่หมอเนี่ยอาจจะให้น้องปราดเนี่ยยืมอะไรฮะยืมโทรศัพท์มือถือพี่หมอใช่ไหมจ๊ะปรากฏว่าน้องปราดเนี่ยอาจจะโอ้โหเรียกได้ว่าไปหักอกสาวเขาแล้วฮะเออไปหักอกสาวเขาอันนี้พูดเล่นนะจ๊ะ <laughs> เออทำให้สาวเจ้าเนี่ยเกิดความไม่พึงพอใจนะครับไม่พึงพอใจ ก็เลยเป็นไงฮะเอาโทรศัพท์มือถือซึ่งเออน้องปาดใช้อยู่เนี่ยแต่เป็นจริงๆเป็นของพี่หมอเนี่ยขว้างทิ้งซะเลยเนี่ยเนื่องจากไปหล่อเกินเหตุเกินหน้าเกินตาเนี่ยทำให้สาวเจ้าเนี่ยเขามาหลงรักแต่ว่าแหมไปปฏิเสธความรักสาวเจ้าเขาเนี่ยนะฮะเออเขาก็เลยไม่พอใจเนี่ยเขวี้ยงโทรศัพท์เลยเนี่ยถามว่าใครเป็นผู้เสียหายพี่หมอเป็นผู้เสียหายในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ใช่ไหมจ๊ะน้องปาดก็เป็นผู้เสียหายในฐานะของผู้ครอบครองทรัพย์เช่นเดียวกันนะฮะหรือว่ากรณีบุกรุกเนี่ย บุกรุกเข้ามาเนี่ยถามว่าตัวเจ้าของหอเป็นผู้เสียหายไหมเป็นตัวผู้เช่าที่ครอบครองทรัพย์อยู่เป็นผู้เสียหายไหมเป็นเพราะฉะนั้นทั้งเจ้าของแล้วก็ตัวผู้ครอบครองทรัพย์ก็สามารถที่จะไปฟ้องไปร้องไปร่วมได้ทั้งสิ้นนะครับหรือกรณีเมื่อกี้ที่ทำให้เสียทรัพย์เนี่ยตัวพี่หมอหรือน้องปาดก็สามารถที่จะไปฟ้องไปร้องไปร่วมได้หมดนะครับเพราะว่าถือว่าทั้งสองคนก็ย่อมเป็นผู้เสียหายด้วยกันทั้งคู่นะครับเนาะหรือกรณีลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์ธรรมดาหรือว่าลักวิ่งชิงปล้นเนี่ยนะครับเนาะตัวเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะฮะก็เป็นผู้เสียหายหรือว่าตัวผู้ครอบครองทรัพย์อยู่เนี่ยก็เป็นผู้เสียหายมันเคยมีข้อสอบออกมาว่าเฮ้ยเนี่ย เอ้ยในหล่อเนี่ยเช่ารถมาจากในรวยเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าในระหว่างที่เช่ารถอยู่เนี่ยในชั่วก็มาลักทรัพย์ไปเนี่ยนะครับถามว่าใครเป็นผู้เสียหายครับก็ทั้งในรวยในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์กับในหล่อในฐานะผู้เช่าที่เป็นผู้ครอบครองทรัพย์ก็รวมเป็นผู้เสียหายด้วยกันทั้งสิ้นเพราะนั้นทั้งในหล่อและในรวยก็สามารถที่จะไปฟ้องไปร้องไปร่วมได้นะครับนะอ่ะกรณีความผิดพรบอันว่าด้วยเช็คครับไอ้ตรงเนี้ยคนที่จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้เสียหายก็ต้องเป็นผู้ทรงเช็คฮะโดยเฉพาะต้องเป็นผู้ทรงเช็คคนสุดท้ายเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันมีการโอนโอนโอนใช่ไหมคนที่ถือเช็คคนสุดท้ายเนี่ยนะฮะที่ได้รับมาโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นผู้ทรงเช็คแล้วก็ ผู้ทรงเช็คคนนั้นเนี่ยนะฮะถูกธนาคารปฏิเสธนะครับนะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าจะเป็นผู้ส่งเช็คที่ถูกธนาคารปฏิเสธแล้วก็จะเป็นผู้เสียหายตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คนะครับซึ่งการใช้เช็คเนี่ยใครเรียนตั๋วเงินกับพี่หมอมาแล้วก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีสองแบบนะชนิดระบุชื่อผู้รับเงินกับชนิดผู้ถือซึ่งจะมีรูปแบบการโอนที่ไม่เหมือนกันก็เดี๋ยวพูดให้ฟังแล้วกันนะครับไอ้ตรงนี้ต้องโฟกัสเลยเพราะว่าข้อสอบออกบ่อยมากๆนะครับนะอ่ะความผิดฐานพรากผู้เยาว์ครับซึ่งมักจะมาพร้อมๆกับความผิดฐานขอขอกทชรนะฮะหรือว่าอนาจารนะครับนะถ้าความผิดฐานพรากผู้เยาว์เนี่ยถ้าเราไปเปิดมาตราไม่ว่าจะเป็นสามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้าเนี่ยจะรู้เลยว่าคนที่กฎหมายต้องการคุ้มครองก็คือใครฮะบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแลเนาะไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นผู้ที่ต้องเสียหายนะครับเนื่องจากว่าถูกถูกอะไรฮะถูกพราก <laughs> ผู้เยาว์ไปจากการดูแลเนี่ยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแบบนี้คนที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็สามารถที่จะไปฟ้องไปร้องไปร่วมในคดีพรากผู้เยาว์ได้เนี่ยก็จะต้องเป็นอะไรฮะเป็นบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแลของผู้เยาว์นะครับเนาะข้อสอบมันเคยออกว่าเฮ้ยเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ดูแลตามความเป็นจริงเนี่ยตรงนี้จะสามารถเป็นผู้เสียหายที่ไปฟ้องคดีพรากผู้เยาว์ได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ฮะเพราะเข้าหลักเกณฑ์คำว่าผู้ดูแลนั่นเองนะครับนะ อ้าวความผิดฐานขอขอกทชรนะครับคนที่ถูกกระทำนั่นแหละฮะที่จะเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความผิดที่มันหนึ่งกรรมแต่มันมีสองความผิดเนี่ยเช่นพรากผู้เยาว์ไปด้วยหรืออาจจะสอง สองกรรมเลยเนี่ยนะพี่หมอขออภัยนะเอ่อต้องไปเปิดดูอีกทีเข้าใจว่าน่าจะเป็นสองกรรมนะครับอย่างเช่นในกรณีว่า เอ่อพรากไปหนึ่งกรรมแล้วก็เป็นไงฮะไปกระทำอนาจารอีกหนึ่งกรรมเนี่ยแบบนี้มันก็จะแยกสอง สองความผิดแล้วก็สองผู้เสียหายในความผิดฐานพรากไปเพื่อการอนาจารเนี่ยคนที่เป็นผู้เสียหายก็คือบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแลส่วนการกระทำอนาจารโดยที่เขาจะเอ่อเขาไม่ยินยอมหรือกรณีที่เป็นคนอายุน้อยเป็นเด็กอายุน้อยแล้วเขายินยอมเนี่ยมันก็มีความผิดคนที่เป็นผู้เสียหายก็คือใครจ๊ะก็คือตัวผู้ถูกกระทำนั่นเองนะครับนะส่วนความผิดฐานแจ้งความเท็จครับโดยหลักแล้วเนี่ยความผิดฐานแจ้งความเท็จกับความผิดฐานปลอมเอกสารเนี่ยคนที่เป็นผู้เสียหายคือใครจ๊ะคือรัฐนะจ๊ะอย่างไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีผู้ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมก็คือผู้ที่รับความเสียหายจากการแจ้งความเท็จเช่นถูกแจ้งความเท็จว่าเนี่ยเอ่อในรอเนี่ยถูกแจ้งความเท็จว่าอะไรฮะเป็นคนที่ไป กระทำชำเราคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะทำให้ตัวในหล่อเนี่ยถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกจับหรืออาจจะไปบอกว่าในหล่อเนี่ยค้ายาเสพตินะทำให้เขาถูกจับถูกตรวจค้นเนี่ยแบบเนี้ยไอคนที่ไปแจ้งความเท็จเนี่ยก็เรียกได้ว่า กระทำความผิดตัวในหล่อเองก็เป็นผู้เสียหายสามารถที่จะไปฟ้องไปร้องไปร่วมได้นะครับนะหรือว่ากรณีสามีฮะโอ้ตัวเองสมรสอยู่เนี่ยนะฮะก็ไปแจ้งต่อนายทะเบียนว่าตัวเองไม่เคยสมรสมาก่อนเนี่ยนะฮะเป็นการสมรสซ้อนเนี่ยนะซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยนะฮะเป็นการอะไรจ๊ะเป็นการสมรสซ้อนซึ่งจะเป็นโมฆะเนี่ยนะฮะแต่ตามกฎหมายอาญาก็ถือเป็นการแจ้งความเท็จแล้วฮะซึ่งการแจ้งความเท็จเนี่ยตัวรัฐเป็นผู้เสียหายแต่คนที่จะเสียหายเพิ่มเติมด้วยก็คือใครฮะก็คือภรรยาใหม่นะฮะซึ่งถูกหลอกว่าตัวผู้ชายคนนี้ไม่เคยมีภรรยามาก่อนกับตัวอะไรฮะกับตัวภรรยาเก่าซึ่งยังคาทะเบียนสมรสกันอยู่เนี่ยก็จะต้องเสียหายเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอยู่ๆสามีเนี่ยไปบอกว่าตัวเองไม่เคยสมรสเนี่ยอ้าวตัวเองครองทะเบียนสมรสอยู่เนี่ยก็เสียหายนะฮะแบบนี้ทั้งคู่ทั้งภรรยาเก่าภรรยาใหม่เนี่ยก็เป็นผู้เสียหายนะครับเนาะสามารถไปฟ้องไปร้องไปร่วมจับสามีตัวเองได้ <laughs> ก็ระวังกันให้ดีๆแล้วกันนะครับนะอ่ะโอเคหรือความผิดฐานปลอมเอกสารเนี่ยนะผู้ได้รับความเสียหายจากการปลอมเอกสารก็เรียกได้ว่าจะเอ่อก็ต้องเป็นผู้เสียหายอย่างเช่นตัวเจ้าของบัตรเครดิตที่ถูกปลอมไปใช้เนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกกดเงินดูดเงินไปหรือนำเอาเงินของตัวเองในบัญชีตัวเองในเครดิตของตัวเองเนี่ยไปใช้จ่ายสินค้าเนี่ยตรงเนี้ยตัวเจ้าของบัตรเครดิตที่ถูกปลอมเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายสามารถไปฟ้องไปร้องไปร่วมได้นะครับเนาะเรื่องของปลอมเอกสารเนี่ยพี่หมอเคยเจออยู่เคสนึงนะสมัยพี่หมอทำงานอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเคยเจอว่าเขาปลอมอะไรให้ไทย เขาปลอมอะไรจ๊ะ เขาปลอมใบประกอบวิชาชีพแพทย์นะ <laughs> เอามาสมัครงานเนี่ยนะครับนะเออทีเนี้ยทางทนายความประจำโรงพยาบาลเขาก็มาปรึกษาพี่หมอว่าเออพี่หมอพี่หมอว่ามันแปลกๆไหมพอดีเอาชื่อไปเช็คในเว็บแพทยสภาเนี่ยมันไม่มีแล้วก็ดูเขาก็ขอดูเนาะว่าเออมันแปลกไหมเราก็เออมันแปลกแฮะเพราะว่าในปีของอะไรจ๊ะ ในปีของที่ออกใบประกอบวิชาชีพเนี่ยซึ่งมันเป็นปีใกล้เคียงกับของพี่หมอเนี่ยไอ้นายกไอ้เลขนายกกับเลขานายกมันเป็นอีกคนนึงนะแต่ไอ้ที่เขาปลอมเนี่ยสมมุติเขาปลอมปีเท่าไหร่ดีจ๊ะปีหกสิบเนี่ย จริงๆนายกมันควรจะเป็นนายกใช่ไหมจ๊ะเออเลขาเป็นนางขอเงี้ยนะฮะแต่เขาปลอมปีหกสิบเนี่ยดันไปใส่ชื่อในคอกับนางงอซึ่งเป็นนายกเก่าเลขาเก่าเนี่ยเราก็เลยมันแปลกๆเว้ยเฮ้ยก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยปลอมเอกสารพอรู้ว่าเขาปลอมเอกสารแล้วก็ขอเช็คไปที่แพทยสภาเนาะว่าเฮ้ยเขามีคนชื่อเนี้ยอยู่ในทะเบียนที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพหรือเปล่าเนี่ยปรากฏว่าไม่มีฮะทีนี้ก็เอาละสิใครจะเป็นผู้เสียหายที่ต้องไปดำเนินคดีในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะถามว่าโรงพยาบาลหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นแพทยสภาเนาะที่เรียกได้ว่าถูกปลอมถูกไหมจ๊ะเออเนี่ยนะฮะจริงๆตามความเห็นพี่หมอก็อาจจะทั้งคู่ <laughs> นะครับนะอ่ะก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยเราลงในฐานะโรงพยาบาลเราไม่ได้เสียหายนี่เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รับเลยอ่ะอย่างนี้ก็เราก็จะไม่ใช่ผู้เสียหายนะแต่แน่ๆเนี่ยแพทยสภาอาจจะเป็นผู้เสียหายแต่ในเคสนี้มันไม่มีฎีกานะครับก็เลยนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ไม่ฟันธงแล้วกันว่าในเคสแบบเนี้ย มันจะเป็นกรณีที่ว่าเฮ้ยใครเป็นผู้เสียหายกันแน่นะครับเนาะแต่กรณีที่มีฎีกามาแล้วก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมได้กรณีของบัตรเครดิตที่ถูกปลอมนะครับหรือว่าการปลอมอะไรฮะการปลอมใบเบิกเงินอะไรเป็นต้นเนี่ยนะครับนะอ่ะทีนี้ขอไม่ได้พูดทั้งหมดนะจ๊ะเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปอ่านจริงๆมันมีค่อนข้างเยอะฎีกาค่อนข้างมากเลยนะครับก็ขอพูดตัวหลักๆแล้วกันนะครับก็อย่างเช่นในกรณีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ย ให้จับหลักแล้วกันว่าทั้งตัวเจ้าของกรรมสิทธิ์และก็ผู้ครอบครองนั่นแหละที่เป็นผู้เสียหายด้วยกันทั้งคู่เช่นในชั่วฮะลักรถยนต์นะครับของตัวในหล่อซึ่งในหล่อเนี่ยก็เช่ามาจากในรวยอีกทีไปโดยทุจริตเนี่ยแน่นอนว่าในรวยเนี่ยจะอยู่ในฐานะของเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วก็ในหล่อเนี่ยอยู่ในฐานะผู้ครอบครองทรัพย์ในฐานะของผู้เช่าเนี่ยนะฮะแบบเนี้ยทั้งคู่ก็เป็นอะไรฮะเป็นผู้เสียหายด้วยกันทั้งสิ้นนะครับในรวยก็เป็นผู้เสียหายในฐานะเจ้าของรถเจ้าของกรรมสิทธิ์ในหล่อเองก็เป็นผู้เสียหายในฐานะผู้ครอบครองทรัพย์ในฐานะผู้เช่าใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นทั้งคู่ย่อมมีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญาต่อในชั่วได้ทั้งคู่สามารถที่จะไปฟ้องไปร้องแล้วก็ไปร่วมได้นะครับนะนี่คือกรณีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนาะซึ่งสามารถปรับได้กับความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ความผิดฐานบุกรุกซึ่งพี่หมอก็ยกตัวอย่างให้ฟังไปแล้วนะครับเนาะหรือในความผิดฐานพรากผู้เยาว์กับในกรณีการข่มขอขอเนี่ยนะฮะกับการกระทำอนาจารเนี่ยนะครับตรงนี้มักจะเป็นข้อสอบที่ออกบ่อยเหมือนกันก็คือเป็นความผิดที่ทำพร้อมๆกันนะฮะมีสองกรรมคือกรรมพรากกับกรรมกระทำนะครับเนาะ เช่นในชั่วฮะหลอกนางสาวสวยซึ่งเป็นผู้เยาว์อายุสิบเจ็ดปีไปทำการขอขอเนี่ยนะฮะโดยที่นางสาวสวยเนี่ยก็ไม่ได้ยินยอมแล้วฮะในหล่อเนี่ยซึ่งเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ว่าเป็นผู้ดูแลนางสาวสวยเนี่ยนะมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยเนื่องจากมารดาหนีตามชายอื่นไปเนี่ยนะครับ <laughs> น่าสงสารมากเนี่ยนะครับถามว่ามีความผิดกี่กรรมฮะก็น่าจะสองกรรมใช่ไหมจ๊ะตรงนี้พี่หมอไม่แน่ใจนะไปเปิดอีกทีนึงว่ากี่กรรมเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ได้อ่านอาญามากๆเนี่ยมันก็บางทีลืมเหมือนกันแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นสองกรรมเนาะ นางสวยถามว่าเป็นผู้เสียหายไหมเป็นเป็นผู้เสียหายในความผิดฐานไหนจ้าฐานขอขอกทชรโดยที่นางสวยไม่ได้ยินยอมใช่ไหมจ้าถามว่าในหล่อซึ่งเป็นบิดาเป็นผู้เสียหายไหมเป็นแต่เป็นความผิดเอ่อเป็นผู้เสียหายในความผิดไหนนะเป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์ใช่ไหมจ้าเพราะฉะนั้นนางสวยย่อมมีสิทธิ์ดำเนินคดีต่อในชั่วได้ในฐานะ ความผิดฐานขอขอกทชรเนาะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีฐานะที่เป็นการฟ้องหรือการร้องหรือการร่วมก็แล้วแต่ส่วนในรอซึ่งเป็นบิดาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการดำเนินคดีต่อในชั่วในความผิดฐานพรากผู้เยาว์ได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการฟ้องการร้องหรือการร่วมก็แล้วแต่นะครับนะอันนี้คือหลักการว่าเฮ้ยกรณีที่มันมีสองความผิดเนี่ยแล้วในแต่ละความผิดเนี่ยผู้เสียหายเป็นคนละคนกันเนี่ยมันก็ต้องแยกกันใช่ไหมจ๊ะว่าความผิดเนี้ยใครเป็นผู้เสียหายคนที่เป็นผู้เสียหายนั่นแหละที่มีสิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญานะครับเนาะอ่ะโอเคอ่ะความผิดที่เราจะต้องมาดูกันละเอียดสักนิดนึงก็คือความผิดเกี่ยวกับเช็คนะครับเนาะอย่างที่บอกไปครับคนที่จะเป็นผู้เสียหายได้ก็คือผู้ส่งเช็คคนสุดท้ายในขณะที่ถูกธนาคารปฏิเสธนะครับเนาะซึ่งเช็คนี่มันมีสองประเภทก็คือชนิดระบุชื่อผู้รับเงินกับชนิดผู้ถือนะครับนะซึ่งการจะเป็นผู้ส่งเช็คได้เนี่ยทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเนี่ยมันมี องค์ประกอบที่จะเป็น หลักเกณฑ์ว่าเอ้ยใครจะเป็นผู้ทรงเช็คเนี่ยหนึ่งก็คือจะต้องเป็นผู้ที่มีเช็คอยู่ในการครอบครองใช่ไหมจ๊ะสองก็คือจะต้องรับโอนเช็คมาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะเออจริงๆมันจะมีหลักการข้อสามข้อสี่เนี่ยนะซึ่งพี่หมอเคยพูดให้ฟังไปแล้วเช่นในกรณีรับเช็คมาชนิดระบุชื่อผู้รับเงินเนี่ยนะฮะจะต้องปรากฏว่าการสลักหลังไม่ขาดสายจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะแล้วอย่างที่สี่มันจะต้องเป็นอะไรโดยสุจริตโดยอะไรเนี่ยลองไปอ่านดูได้พี่หมอก็ลืมๆไปแล้วบ้างเนี่ยนะครับนะแต่หลักๆสองข้อในข้อสอบตรงนี้ก็คือว่า จะต้องเป็นผู้ครอบครองเช็คแล้วก็รับโอนเช็คมาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะถ้าเป็นเช็คชนิดระบุชื่อนอกจากส่งมอบแล้วพอไหมไม่พอจะต้องมีการสลักหลังโดยถูกต้องตามกฎหมายด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเช็คชนิดผู้ถือเป็นไงฮะแค่เพียงการส่งมอบก็เพียงพอแล้วนะครับนะทีนี้เนี่ยถ้า keyword ก็คือว่าถ้าไม่ใช่ผู้ส่งเช็คจะเป็นผู้เสียหายได้ไหมไม่ได้นะครับนะจะก่อเกิดสิทธิ์ในการฟ้องร้องร่วมได้ไหมไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาโจทก์เขาหลอกเนี่ยเขาก็จะหลอกเรามาว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้ใครเป็นผู้ส่งเช็คถ้าเราแม่นว่าเอ้ยแบบนี้ไอ้คนนี้มันเป็นผู้ส่งเช็คไอ้คนนี้มันเป็นผู้เสียหายแบบนี้เราก็จะรู้ว่าไอ้คนคนนั้นนั่นแหละที่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอาญาแต่ถ้าไม่ใช่ผู้ส่งเช็คถึงแม้ว่าจะเสียตังค์เป็นไงฮะก็ไม่มีสิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญานะจ๊ะอย่างเช่นอะไรฮะในชั่วฮะสั่งจ่ายเช็คชำระหนี้สินค้าให้กับนายรวยนะครับนะนายรวยเนี่ยถามว่าเป็นผู้ส่งเช็คไหมเป็นเพราะว่าในรวยเนี่ยเป็นอะไรจ๊ะเป็นผู้ที่ครอบครองเช็คอยู่แล้วก็รับเช็คมาโดยถูกต้องตามกฎหมายในฐานะของอะไรจ๊ะในฐานะของผู้รับเงินใช่ไหมจ๊ะ ปรากฏว่าเคสเนี้ยไม่ได้มีการโอนเช็คไปให้ผู้อื่นเลยนายรวยก่อนนำเช็คไปขึ้นเงินเลยถูกธนาคารปฏิเสธเช็คเด้งเลยเนี่ยถามว่าแบบนี้ใครเป็นผู้ทรงเช็คฮะคนที่เป็นผู้ทรงเช็คก็คือในรวยนั่นแหละที่เป็นผู้ทรงเช็คใช่ไหมจ๊ะอ่าแล้วก็เป็นผู้เสียหายเมื่อในรวยเป็นผู้ทรงเช็คในรวยย่อมเป็นผู้เสียหายย่อมมีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญากับในชั่วไม่ว่าจะเป็นการฟ้องร้องหรือร่วมก็แล้วแต่แต่ถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงบอกว่าในชั่วเนี่ยสั่งจ่ายเช็คชนิดระบุชื่อผู้รับเงินชำระหนี้ค่าสินค้าให้กับในรวยในรวยเนี่ยก็โอนเช็คโดยชอบด้วยกฎหมายแสดงว่าในรวยโอนเช็คแบบไหนจ๊ะโดยการส่งมอบแล้วก็สลักหลังใช่ไหมจ๊ะชำระหนี้ให้กับตัวในหล่อในหล่อนำเช็คไปขึ้นเงินแต่ถูกธนาคารปฏิเสธเช็คเด้งถามว่าในเคสเนี้ยใครเป็นผู้ส่งเช็คจ๊ะต้องบอกว่าในหล่อใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าในหล่อเนี่ยเป็นผู้ครอบครองเช็คแล้วก็รับโอนเช็คมาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับในรวยยังเป็นผู้ทรงเช็คอยู่ไหมไม่ใช่แล้วเพราะว่าอะไรฮะได้โอนเช็คให้กับตัวในหล่อไปแล้วเพราะนั้นถามว่าในเคสนี้ใครเป็นผู้เสียหายจ๊ะก็คนที่เป็นผู้ทรงเช็คก็คือในหล่อนั่นเองเพราะนั้นถามว่าใครเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีอาญาต่อในชั่วก็ต้องเป็นผู้ทรงเช็คก็คือในหล่อนั่นเองเพราะเป็นผู้เสียหายนะครับเนาะในหล่อเป็นผู้ทรงเช็คในหล่อเป็นผู้เสียหายย่อมมีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญาต่อในชั่วแต่ในรวยเป็นผู้ทรงเช็คอยู่ไหมจ๊ะเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผู้ทรงเช็คไม่ใช่ผู้เสียหายย่อมไม่มีสิทธิ์ดำเนินคดีอาญาต่อในชั่วนะครับนะแต่ข้อสอบมันไม่ได้ออกแค่นี้หรอกจ้ะมันจะออกแบบนี้ฮะ ในชั่วฮะสั่งจ่ายเช็คชนิดระบุชื่อผู้รับเงินนะครับชำระหนี้ให้กับตัวในรวยเนาะในรวยโอนเช็คโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับชำระหนี้ให้กับตัวในหล่อปรากฏว่าณตอนนี้ใครเป็นผู้ทรงเช็คฮะในหล่อเนาะในหล่อนำเช็คไปขึ้นเงินถูกธนาคารปฏิเสธเช็คเด้งในหล่อจึงนำเช็คมาคืนในรวยและขอรับเงินสดไปแทนหนึ่งล้านบาทถามว่าจังหวะเนี้ยสีม่วงๆเนี่ยนำเช็คไปคืนและขอเงินสดรับเงินสดไปแทนเนี่ยถามว่าในกรณีแบบเนี้ย เป็นการโอนเช็คหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่การนำเช็คไปคืนอาจจะเป็นการส่งมอบเช็คให้แต่เมื่อไม่ปรากฏว่าในหล่อได้มีการสลักหลังคืนให้กับตัวในรวยเนี่ยถามว่าในรวยจะเป็นการรับโอนเช็คมาโดยถูกต้องตามกฎหมายไหมไม่ใช่ฮะเพราะนั้นเนี่ยใครยังเป็นผู้ทรงเช็คอยู่ฮะตัวในหล่อยังเป็นผู้ทรงเช็คอยู่ในรวยเป็นผู้ทรงเช็คไหมถึงแม้ว่าเป็นผู้ครอบครองเช็คแต่ไม่ได้รับโอนเช็คมาโดยถูกต้องตามกฎหมายก็คือในหล่อไม่ได้สลักหลังคืนให้ถูกไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยคนที่เป็นผู้ทรงเช็คคือใครจ๊ะในหล่อยังคงเป็นผู้ทรงเช็คอยู่ในหล่อยังเป็นผู้เสียหายย่อมเป็นผู้เสียหายย่อมมีสิทธิดำเนินคดีอาญาต่อในชั่วในรวยไม่ใช่ผู้ทรงเช็คเพราะว่าในหล่อไม่ได้โอนคืนแค่นำเช็คมาคืนแต่ไม่ได้โอนเห็นไหมย่อมไม่ใช่ผู้เสียหายย่อมไม่มีสิทธิดำเนินคดีอาญาต่อในชั่วนะครับแม้ตัวเองจะต้องเสียเงินไปก็ไม่ใช่ผู้ทรงเช็คก็ย่อมไม่ใช่ผู้เสียหายข้อสอบมันเคยออกอีกว่าเฮ้ยในรวยเนี่ย หลังจากอะไรฮะได้เช็คคืนมาจากตัวในหล่อซึ่งไม่ได้โอนมาโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยในรวยก็เอาไปขึ้นเงินอีกรอบหนึ่งก็ปรากฏยังเด้งอีกรอบนึงถามว่าแบบเนี้ยในรวยเป็นผู้เสียหายไหมก็ยังไม่ใช่เพราะในรวยไม่ใช่ผู้อะไรฮะไม่ใช่ผู้ส่งเช็คนั่นเองนะจ๊ะอันเนี้ยข้อสอบออกค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวไปดูในข้อสอบจะเข้าใจมากขึ้นนะจ๊ะอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับว่าเฮ้ยความผิดแบบไหนใครเป็นผู้เสียหายโดยเฉพาะความผิดที่เป็นความผิดต่อทรัพย์ซึ่งเคยออกข้อสอบความผิดฐานพรากผู้เยาว์กับการกระทำชำเรานะฮะความผิดเกี่ยวกับเช็คเนี่ยออกข้อสอบบ่อยมากก็เลยต้องมีหนึ่ง part ที่จะมาอธิบายเรื่องพวกนี้ให้ฟังแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยความผิดฐานปลอมเอกสารความผิดฐานแจ้งความเท็จความผิดฐานนั้นฐานนี้ฐานโน้นเนี่ยใครจะเป็นผู้เสียหายก็ไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะต่อไปก็จะมาพูดถึงในเรื่องของผู้เสียหายโดยนิตินัยซึ่งเคยบอกไปแล้วว่าเฮ้ยจะเป็นองค์ประกอบจริงๆเนี่ยเราผ่านมากี่ part จ้ะเนี่ย สาม part สี่ part เนี่ยนะจ๊ะยังอยู่ในเรื่องของผู้เสียหายกันอยู่นะจ๊ะจำได้ใช่ไหมจ๊ะองค์ประกอบข้อหนึ่งเรื่องของอะไรนะจ๊ะเรื่องของมีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นอันที่สองต้องได้รับความเสียหายใช่ไหมจ๊ะจากการกระทำความผิดอาญานั้นแล้วก็มานั่งแยกกันว่าเฮ้ยแบบนี้ราษฎรเท่านั้นเป็นผู้เสียหายแบบนี้รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายแบบนี้ทั้งรัฐทั้งราษฎรเป็นผู้เสียหายใน part ที่ห้าก็ยังมาแยกอีกว่าเฮ้ยแบบนี้นะ <laughs> ไอ้แบบเนี้ยคนที่เป็นราษฎรเป็นผู้เสียหายต้องเป็นผู้ทรงเช็คนะต้องเป็นผู้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเป็นผู้ครอบครองทรัพย์นะเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นความผิดฐานพรากผู้เยาว์เนี่ยผู้เยาว์ไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะคนที่เป็นผู้เสียหายคือใครฮะคือพ่อแม่ผู้ปกครองนะ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวใน part ต่อไปก็จะมาเข้าองค์ประกอบข้อที่สามก็คือเรื่องของอะไรจ๊ะเรื่องของการเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามกับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ